Toyota ativ นะครับเป็นรถยนต์อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ขายดีในท้องตลาดเมืองไทยของเรานะครับ วันนี้เรามาเจาะลึกตัวนี้ครับเครื่องยนต์ที่วางอยู่ใน toyota ativ กันนะครับสำหรับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สาม เอ็น อาร์ นะครับก็ใช้กันมานานแล้วละพื้นฐานตัวนี้ตั้งแต่ yaris ตัวแรกๆเลยนะฮะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ สี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นบล็อก VVT-iE แล้วนะได้รับการพัฒนาจาก VVTi ธรรมดานะครับแต่ก่อนเป็น Dual VVTi นะครับตอนนี้เป็น ไอ อี แล้ว ไอ อี ก็คือตัวนี้นั่นเองครับ ในตัวควบคุมของตัววาล์วแปรผันนะครับเขาจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะซึ่งทำงานได้เสถียรแล้วก็ละเอียดมากกว่านะครับระบบไฮดรอลิกนะครับตรงนี้ควบคุมโดยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผ่านกล่อง อี ซี ยู นะครับเราเติมคันเร่งไปเท่าไหร่นะครับวาล์วก็จะควบคุมให้เปิดปิดได้ตามรอบเครื่องที่เราต้องการใช้งานนะครับทำให้รอบเครื่องนี้มาได้ไวนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความทนทานของเขานะครับระบบวาล์วต่างๆเชื่อถือได้เนาะ แล้วก็พวกโซ่ราวลิ้นต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้เป็น สายพานจุ่มจุ่มน้ำมันแบบเครื่องยนต์เทอร์โบทั่วไปในปัจจุบันนะ ซึ่งปัญหาของอีกค่ายหนึ่ง ค่ายโตเฮดนะฮะซึ่งเป็นเทอร์โบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเนี่ย ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องสายพานกับความร้อนนะครับสายพานที่จุ่มน้ำมันเนี่ยเมื่อเขาแบบใช้ไปเรื่อยๆเขาจะมีความสึกหรอใช่ไหมเศษตะกอนต่างๆที่เกิดจากสายพานสึกหรอเนี่ย ไปอุดรูเขาเรียกอะไร กล่องน้ำมันเป็นฝักบัวข้างล่างที่ในอ่างนะฮะ จึงทำให้รถยนต์เนี่ยมีปัญหานะครับแต่ตัวนี้ของ Toyota เนี่ย อาจจะดูแรงม้าไม่หวือหวานะแต่ว่าใช้งานทนทานนะครับอย่างที่บอกไประบบวาล์วเชื่อถือได้ระบบ เครื่องยนต์ทนทานนะครับ อาจจะไม่แรงนะฮะเพราะว่าเขาจับคู่กับเกียร์ ซี วี ที นะครับ จุดอ่อนของ ซี วี ที เขาเป็นโซ่โลหะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า ในกรณีที่ปล่อยแรงม้าเยอะๆนะครับ ตัวเกียร์เนี่ยอาจจะรับไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นสายพานอย่างที่บอกไปสายพานโลหะเนี่ยอาจจะมีการแบบ หลุดได้ก็เลยแบบโดนควบคุมแรงม้าก็อย่างที่ว่านะครับเป็นอีโคคาร์ เครื่องยนต์เลยโดยโดยแบบโดยจำกัดความเร็วนะครับแล้วก็แรงบิดต่างๆนะครับเพื่อให้แบบมันทำงานกับเกียร์ ซี วี ที ได้ smooth ขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นจุดอ่อนหนึ่งอย่างนะครับ หลายท่านที่ใช้อยู่ก็คงจะ คิดอย่างผมนะผมว่ามันออกตัวอืดหน่อยนะฮะ ออกตัวอืดแล้วก็แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าถ้าเกิดว่าเขาไต่ความเร็วไปสักระยะหนึ่งก็สามารถทำความเร็วได้ดีเนาะ แล้วก็โดยพื้นฐานของตัวรถนี่มันมีขนาดใหญ่โครงสร้างใหม่เป็น ดี เอ็น จี เอ แล้วนะครับเป็น Daihatsu Global Architecture นะครับเป็นโครงสร้างใหม่ก็ขับขี่ได้นุ่มนวลแล้วก็เสถียรนะฮะ ก็ยังเป็นรถยนต์ที่น่าใช้นะขึ้นชื่อว่า Toyota ก็คือหายห่วงเรื่องความทนทานแล้วก็ระยะการรับประกันต่างๆนะครับ สาม เอ็น อาร์ ก็อย่างที่บอกไปต้นต้นคลิปเนาะ เขาใช้กันมานานนะฮะ เสถียรด้วย อันนี้เป็นระบบ อี จี อาร์ ของรถคันนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมาตรฐานการควบคุมมลพิษค่อนข้างเยอะนะครับ อี จี อาร์ ก็มีขนาดใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ ระบบไฟฟ้าเข้ามาควบคุมด้วยนะครับ ก็มีขนาดใหญ่นะฮะ ก็สรุปนะครับ ก็สรุปจุดเด่นนะครับในเครื่องยนต์ สาม เอ็น อาร์ นะครับ ก็จะมีระบบ วาล์วแปรผันนะครับ แบบไฟฟ้านะครับ ก็คือ ไอ อี นะครับ แล้วก็ ทนทานเนาะ ทนทานด้วยระบบโซ่ราวลิ้นนะครับ แล้วก็การดูแลรักษาค่อนข้างจะถูกนะครับ ก็จริงๆแล้วเปลี่ยนน้ำมันทุกหมื่นกิโลนะครับ น้ำมันเครื่อง ค่าใช้จ่ายก็ประมาณพันกว่าบาทต่อครั้งนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องเปลี่ยนทุกแสนกิโลก็เป็นหัวเทียนอิริเนียมนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะแพงนะ หัวละแปดร้อยกว่าบาท ก็ แสนโลครับ ใช้กันยาวๆนะครับ สรุปได้ประมาณนี้นะครับ ในเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับ ก็ใครใช้อยู่ก็อุ่นใจได้นะครับ เครื่องยนต์ toyota สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ชมอยู่นะครับ สงสัยตัวไหนในเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ใต้คลิปนะครับ ผมจะเข้าไปตอบให้นะครับ ตัวนี้ เก้าสิบสี่ มานะ แต่ถ้าใน แฮชแบ็ก เก้าสิบสอง มานะครับ เพราะว่าตัวนี้ได้รับการปรับปรุงระบบวาล์วมา แล้วก็เกียร์เขาเป็นคนละลูกกันนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง J Automotive นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ